สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Stacking Tactic ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเท่า Colt M4 นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ Setup นะครับ ที่เป็นแบบ Patrol Rifle นะครับไม่ว่าจะเป็นในงานของสายตรวจรถยนต์ หรือ ชุดสืบสวนนะครับ ที่มีการ setup อาวุธปืนประจำกายไว้สำหรับการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเอามา เล่าให้ฟังนะครับว่าสามารถ setup เป็นแนวทางนี้เพื่ออะไร แล้วก็สามารถ setup เป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ขอขอบคุณนะครับ w e l l e r Tactical นะครับสปอนเซอร์นะครับ สามารถไปตามดูเกียร์ของแต่งเพิ่มเติมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสไตล์ Tactical หรืออุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ของอาวุธปืนที่ถูกกฎหมายนะครับ สามารถไปตามได้ในเพจและก็เว็บไซต์ w e l l e r Tactical นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ basic พื้นฐานในการ setup หรือการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมของอาวุธประจำกายนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน carbine หรือว่า SMG นะครับ มันสามารถ setup นะครับเพิ่มมาแค่ 3 อย่างพื้นฐานเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ sight ครับก็คือศูนย์ ถ้ามีศูนย์แล้วอาจจะเป็น Reddot เพื่อสร้างความได้เปรียบหรือว่าความง่ายกับผู้ใช้งานก็ได้นะครับจุดที่ 2 ก็คือ Light ครับผมก็คือไฟนะครับแสงสว่างนะครับอุปกรณ์ส่องสว่างนะครับเพราะว่าในภารกิจเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะต้องทำงานกลางคืนหรือกลางวัน หรือบางครั้งกลางวันก็ต้องไปที่ที่มันไม่มีแสงสว่างนะครับงั้น light มีความจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็น law enforcement หรืองานเจ้าที่งานทหารต่างๆนะครับจำเป็นต้อง ID นะครับหรือการยืนยันเป้าหมายว่าสามารถคืออะไรสามารถทำการยิงได้ไหมนะครับมันก็จะทำยืนยันด้วยแสงถ้ามันไม่มีแสงสว่างนะครับงาน light ก็มีความสำคัญในภารกิจมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะภารกิจของ Patrol นะครับงานสายตรวจนะครับ ตามสุดท้ายครับผมก็คือ Sling ครับผมสายสะพายปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็น one point sling two point sling นะครับ ก็มีความสำคัญมีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าตัวสายสะพายเนี่ยมันเป็นเหมือน safety ที่ยึดอาวุธปืนกับตัวผู้ปฏิบัติได้นะครับ ฉุกเฉินถ้าเราจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนรองนะครับ หรือว่าจำเป็นต้องเข้าไปควบคุมหรือพัฒนาการหรือธุรการอื่นๆ ในหน้างานหรือภารกิจเราเนี่ยเราก็สามารถปล่อยปืนแล้วเอาไว้ในตำบลที่มันปลอดภัย นะครับ แล้วก็สามารถธุรการได้นะครับ งั้นการ มีอุปกรณ์ส่วนควบดังกล่าวที่ผมพูดถึงไปเนี่ยทั้ง 3 ส่วนเนี้ก็เป็น basic ที่มันควรจะ พึงมีนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เกิดประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสะพาย one point two point นะครับหรือ three point นะครับโอ้วัตถุประสงค์ในการช่วยให้มันเกิดประโยชน์มีมากมายเลยนะครับ ก็ให้เราประเมินเอานะครับ ว่าจะเลือกใช้แบบไหนตามหน้างานตามภารกิจนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น พื้นฐานนะครับ แต่นอกจากเบื้องต้นไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูกระบอกนี้นะครับที่เขามีการ setup นะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับ บริเวณ handguard นะครับ หรือว่าประกับนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนนะครับ จากของเดิมที่เป็นประกับพลาสติกนะครับ ที่มีตัว กันความร้อนอยู่ เขาก็เปลี่ยนเป็นราง Picatinny นะครับ ที่แบบสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้นะครับสี่ทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นทิศทาง12นาฬิกา3นาฬิกา9แล้วก็6นาฬิกานะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถติดตั้งไฟฉาย หรืออุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการติดตั้ง grip นะครับ หรือ vertical grip ก็คือเป็นที่จับด้านหน้านะครับ ซึ่งประโยชน์มันก็สามารถใช้ต่อได้หลายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง mark ว่ามือเราเวลาจับปืนทุกครั้งควรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะเป็น mark ให้เราจับ ซึ่งทุกตำแหน่งที่เรา mark นะครับ มันก็สามารถสอดคล้องกับตำแหน่งการกดปุ่มสวิตช์ไฟฉายได้ครับพอเรามาสู่ที่เรากดสวิตช์ไฟฉายง่ายขึ้นตามที่เรา setup ไว้นะครับ มันก็ใช้งานง่ายขึ้นกดสวิตช์ต่างๆได้นะครับ นอกจากเป็น marking จับแล้ว สามารถใช้เป็นตำแหน่งที่จับให้หลีกเลี่ยงการเวลาที่เรายิงต่อเนื่องแล้วอาวุธปืนมันร้อนได้นะครับ ซึ่งการจับ vertical grip ไม่ว่าจะเป็นการจับแบบ modify C clamp ที่ว่าเรากำแบบ C clamp ด้วย แล้วก็ครอบไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งการจับเป็น แบบนี้นะครับ ที่ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะจับแบบกำข้างล่างเราล็อกให้แน่น ก็ได้ที่เป็นแบบนะครับแบบย้อนยุคก็ไม่ผิดนะครับ แต่ขอให้เรารู้ฟังก์ชันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในด้ามจับแบบ vertical grip นะซึ่งก็ด้ามจับก็มีหลายแบบมากมายเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ที่เราไปเลือกว่าจะเอาตัวไหนมาติดตั้งและใช้ในภารกิจของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็น choice หนึ่งนะฮะ ถัดมานะครับ นอกจากติดอุปกรณ์รางติดอุปกรณ์สำหรับติดไฟฉายแล้วก็ด้ามจับแล้วนะครับ ไฟฉายก็มีหางหนูสวิตช์นะครับ สำหรับการบริหารกลไกกดเปิดกดปิด กดสวิตช์ต่างๆ เพื่อใช้ ในการเปิดไฟฉายปิดไฟฉายได้นะครับ เลือกใช้ตาม หน้างานได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันก็อยู่ที่ผู้ใช้งานเลือกชนิดไฟฉายที่เองเอามาเลือกใช้ก็อยากให้เราประเมินเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาเวลาเรา ใช้งานนะครับผม ถัดมานะครับ คราวนี้จะเป็นในส่วนของ sight แล้วนะก็คืออุปกรณ์ช่วยเล็งของเขาใช้ก็คือเป็น Reddot Sight นะครับ ตอนนี้เป็น Aimpoint นะครับ Comp M4 S นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของหน่วยงานราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นที่มีศักยภาพเลย เป็นเกรดกองทัพนะครับ ใช้งานได้ ง่ายแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีความเชื่อถือได้นะครับ ทน recoil มากๆแน่นอนเพราะว่ามันเป็นระดับเกรด military อยู่แล้วนะครับ ความง่ายคือผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นในการใช้ยิงและจัดศูนย์นะครับตำแหน่งของขาจับก็ match กับศูนย์หน้า ซึ่งเป็น co-witness ก็คือ Reddot เนี่ยมันซ้อนกับศูนย์หน้า ฉุกเฉินนะครับ ถ้า Reddot ดับสามารถใช้ศูนย์หน้าในการยิงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ set up อุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับสายปฏิบัติงานนะฮะ ซึ่งนอกจาก dot ตัวนี้แล้วนะครับเขาก็มีการเปลี่ยน Pistol Grip นะครับ หรือด้ามจับนะมือจับ Pistol Grip ซึ่งเดิมทีเนี่ยของเดิมนะครับ มันจะเป็นแบบของ A2 นะครับด้ามจับก็จะ แหงนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ปัญหาก็คือเวลาผู้จับใช้งานบางคนนะครับ จับแล้วรู้สึกว่าฝืนธรรมชาติ เวลาธุรการปืนต่างๆนะครับ เจ็บข้อมือหรือเวลาบางทีเข้าปืนอยู่มันจะฝืนธรรมชาติข้อมือนะครับเขาก็เลยมีการเปลี่ยนเป็น ด้ามของ Magpul นะครับ ซึ่งทำให้เวลาจับนะครับมันก็จะทำให้เราควบคุมปืนได้ง่ายขึ้น ปืนน้ำหนักเบาขึ้น หรือว่า รู้สึกไม่เจ็บข้อมือหรือเจ็บน้อยลงนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความถนัดแต่ละบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ setup ที่ผู้ปฏิบัติจากหน้างานจริงมีการ setup ที่ผมมาให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียนะครับให้ ผู้ปฏิบัติหน่วยงานต่างๆนะสามารถไปต่อยอดในการ setup ปืนสำหรับปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานอย่างง่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ศูนย์นะครับ อุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ แสงนะครับ แล้วก็สายสะพายนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ถ้าเป็นในงานบางงานเช่นงานที่หน่วยพิเศษนะครับ ก็จะมีการเซตแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เป็นเลเซอร์ IR จะเป็น visible IR laser ก็สามารถติดตั้งบนรางด้านหน้าได้นะครับ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานในสอดคล้องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หรือบางหน่วยก็จะมีการใส่อุปกรณ์ลดเสียงนะครับ เป็นท่อ suppressor ก็มีนะครับ แต่ตรงนี้ก็ งานสายตรวจหรือว่างานโรงพักก็ปรับใช้ในส่วนที่หน่วยของท่านมี เพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ setup อาวุธปืน Patrol Rifle อย่างง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสายตรวจ งานสายสืบนะครับ หรืองานภาคสนามต่างๆนะครับ ก็เป็นไอเดียกันไปนะครับ ถ้ายังไงท่านใดมีแนวทางสามารถพิมพ์เพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Stacking Tactic ขอบคุณครับ
Alpha Team, this is Echo Team. Bravo 1.